อุปกรณ์เราก็มีอันนี้นะฮะ ต้องใช้อันนี้นะฮะใช้อย่างอื่นไม่ได้นะต้องใช้ตรงถึงอันนี้แล้วนะ ของที่เราจะประกอบวันนี้นะ ตอนนี้ก็มีพัสดุนะส่งมาถึงมือนะไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนี่นะมันจะจาก อาจจะมาจากไหนว่า เมืองจีนเนาะ อ่ะภาษาจีน ตับนี่ระวังแตกด้วยแล้วก็ นี่ เบอร์ติดต่อมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะเรามาลองแกะดูเลยดีกว่าว่า เราสั่งอะไรไปนะ Online นะ อ๋ออันนี้มีฝั่งนี้ด้วยเนี่ยนะ เรามาแกะเลย อ้าว ทำไมเป็นสีนี้สั่งแบบไม่มีลายนะทำไมได้แบบลายมา ก็เออ แหม่ลายน่ารักก็เลยก็สั่งเป็นชั้นนะเอาไป วางอุปกรณ์จริงมันจะเป็นแบบสีเงี้ยสีเรียบๆที่สั่งนะอันนี้ฝากน้องสั่งแล้วมัน ได้อันนี้มาก็เออเซ็งนิดๆนะแต่ก็ช่างมัน ไงวางของแล้วไม่มานั่งดูอยู่แล้ว วิธีประกอบนะเนี่ยก็ ตรงตรงภาษาจีนหมดอะแต่พวกนี้มันก็ สิบสิบสิบเสียไปเดี๋ยวก็ใช้ได้ นะไม่ต้องซีเรียส นะเดี๋ยวค่อยเก็บกันเอาวางไว้ก่อนนะอุปกรณ์ในชิ้นแรก ผ้ารองอาจจะไม่ใช้ อันนี้ก็เป็นเหล็กเหล็กรอง รองอันนี้เศษอะไรเนี่ย อ๋อเศษกระดาษนะน่าจะไม่รู้ต้องใช้หรือเปล่า เหล็ก อันนี้แบบยาวหน่อยอันนี้น่าจะเป็นแบบ วางชั้นเป็นต่างๆโอ้ยหลุด อันนี้ก็เป็นอะไรนะแท่นแท่นรอง หน้าพลาสติกก็ ตรงๆไม่ได้แข็งแรงอะไรแต่ว่าเราก็เอามาวางของนิ่งๆอยู่แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ แล้วก็สูตรเดิมนะครับ เราก็ต้องมาดูคู่มือจริงๆประกอบได้เลยแหละไม่ได้ยากเกินความสามารถอะไรหรอกแต่เราก็ เพื่อให้มันดูมีวิชาการนะก็ มาดูคู่มือเอาตรงๆเลยจีนร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีจีนกับตัวเลขเนี่ยสองอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ แต่เราดูก็เดาง่ายอะว่าเอาเอาง่ายๆคือไอ้ยาวๆเนี่ย เป็นด้านนี้เนี่ย ยาวๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยด้านนี้ ไอ้สั้นๆเนี่ยก็ ความแบบตั้งเนี่ยแค่นี้แหละ แล้วก็เสียบ มีรูมีช่องอะไรก็เสียบๆเข้าไป ใช้ไม่ได้ก็เอาก็เทปพันเอา <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย วิธีประกอบก็เนี่ยประกอบให้เป็นทรงเนี่ย แล้วก็เอามาต่อกันเหมือนคอนโดแค่นั้นแหละ ถ้าคุณอยากได้เพิ่มย้ายชั้นสูงๆเพิ่ม คุณก็ต่อเข้าไปแค่นั้นแหละ จบอ่ะ เดี๋ยวลองลงมือดีกว่า คู่มือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ จีนล้วน นะ ไม่รู้แม่งขายใคร เอาเขาของเขาขายในประเทศเราแค่เอาเข้ามา อย่าไปคิดมาก อ่า เราจะเริ่มจากไหนอ่ะ อันนี้มาสองอัน น่าจะอันนี้มากกว่านะ มันมีอันใหญ่อันเล็กนะ เนี่ยมีอันใหญ่ โอ้ยอย่าไปไหนจะกิ้งลูก อันใหญ่ อันเล็ก อันใหญ่ทำอะไรวะ อันเล็กทำอะไรวะ ดูก่อน ดูอันใหญ่มีหนึ่งสอง อันใหญ่มีห้า คืออันใหญ่มีห้าอ๋อ อันใหญ่น่าจะเอาไว้ตรงกลาง นะ มีห้าชั้นเหรอวะ หนึ่ง สามสี่ห้าอ๋ออันนี้ตรงกลางนะอันอันนี้ไว้ห้าไว้ตรงกลาง วิธีใส่ มันคว่ำเนาะก็อย่างนี้ปับ อันนี้ก็ข้างๆปับ ปับ เนาะน่าจะอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่รู้จะยังไงละ จริงก็เสียบได้หมดนะ อ่ะลองดูอ่ะอันนี้ก็แต่ด้านข้างใช่ไหม กี่อัน สี่อันนะ อันนี้ไว้รองน้ำหนัก จริงๆไม่ต้องใส่ไอ้ผ้านะก็ได้ นะเสียบนี้จะใส่ผ้าก็ได้ไม่ใส่ผ้าก็ได้ แล้วแต่ ใส่แล้วกันไหนๆมันก็แถมมาให้แล้ว โอ้นี่ใส่ไม่ได้นะแข็งปักเลย แต่ก็ดีนะ บางคนก็จะหลวมง่ายมันก็หลุดง่ายไงแข็งนี่ก็แข็งหน่อย แข็งเราใส่ ผ้าดีกว่า โอ้ยจะร่วงแล้ว น่าจะเหมือนกันหมดเนาะ ประมาณนี้ ลายมา เข้ากับหน้ามากเลย เราก็มา เปิด เนี่ยไปไปประมาณเนี่ยไอ้ขั้นตอนนี้น่าจะยากที่สุดแล้ว นะปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  มันก็เข้ายากหน่อยเพราะว่ามันเขาทำมาให้พอดีอ่ะก็ดีนะ มองอีกมุมหนึ่ง การที่มันอะไร มันเข้ายากมันก็จะมันก็จะกระชับพอดีนะแล้วมัน ทำมันหลวมเงี้ยมันใส่ง่ายก็จริงแต่ว่ามันก็นั่นแหละ มันก็ไม่กระชับนะมันก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ นะใส่เข้าไป ใส่ยากหน่อยนะ อืมลาย แหววเลย ของหมดอ่ะเอาง่ายๆสั่ง สีเปล่าๆหน้าอย่างเรามันไม่เหมาะกับลายอย่างนี้อยู่แล้ว อ่ะ ประมาณนี้เราทำทั้งหมดอ่ะ อ่ะทุบหน่อยให้เพื่อความแข็งแรงอยู่ตรงกลางอ้าวมีสี่อันเหรอว้ายตายแล้ว อ๋อแต่ไม่ต้องเสียบเนาะ ไว้ตายแล้วลืม ไว้ตายแล้วอ่ะ ประมาณประมาณนี้ใส่นี่ประกบเข้าไป มันคว่ำนะเราก็คว่ำเหมือนกัน จะไปรอดไหมเนี่ย โอ้ใส่ยากเนาะ มันยังไม่เท่ากันอ่ะลองตบไปก่อน ตบก็ไม่ได้เพราะไอ้ฝั่งนี้ อ๋อมันต้องให้เข้าตรงนี้นะก็ต้อง เล็งดีๆหน่อย ใส่ไม่ดีเดี๋ยวจะแตกนะ พลาสติกแตกให้จบเดี๋ยวเพราะมันไม่ได้แข็งแรงนะ อืมใส่ไงวะ ค่อยทุบ อ๋ออย่างนี้ก็ได้อ่ะเผื่อจะ ง่ายขึ้นอ๋ออันนี้ไม่ติดโถกาแล้วมันติดอะไรตรงกลางได้แล้วอ่ะ รอยริม เหมือนมาไม่เท่ากันเลย อันนี้ทุบก็ต้องระวังนะเจ็บมือเลยเมื่อกี้นี้โดนขอบยังไงนะ คมค่อนข้างคมระวังหน่อย มาขออนุญาตขยับตัว มันใช่เหรอเนี่ย ใช่ไม่ได้อะ มันตรงกลางคับมากเลย อ่ะโอเค อุ้ยหลุด จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ยไม่เข้า น่าจะอันเนี้ยไม่เข้ามากกว่า มาติดอันนี้นะ อืม อืม ไม่เข้า อ่ะ ดูจะเข้าอีกไหมฮะ อาจจะเข้าแล้วแหละ อืมอ่ะได้ละ ประมาณประมาณนี้ อืมฟิตเหลือเกิน พาตึงเปี้ยเลย อืมตึงเปี้ยประมาณนี้แล้วเราก็ประกอบอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยแล้วก็ทำ อันเนี้ยทุกชั้นแล้วเดี๋ยว มาดูว่ามันจะเป็นไงโอ้ยคดทำไมคดเงี้ยอ๋อดัดได้อ่ะ อ่ะแน่นแล้วประมาณนี้แหละ แล้วก็ประกอบอีกด้านหนึ่ง เอาให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้อ่ะ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย หลุดและไหนไหม เอ้ยเหมือนเคาะยิ่งเคาะยิ่งเละ นี่มาต้องเจอไอ้นี่ไม่อยากเข้าใช่ไหม มา ได้เรื่องไหมเนี่ย มันต้องเจอเนี่ยมันต้องเจอไอ้นี่ โอ้แค่ประกอบชั้นต้องใช้ไอ้นี่ อ่ะงั้นถือว่าได้แล้วเดี๋ยวขอประกอบไอ้นี่อีกห้าอันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบ เรามาเริ่มต้นประกอบร่างขึ้นรูปขึ้นรูป เราประกอบร่างแล้วอ่ะเก็บไปก่อน อ่ะเอามาสองอันอันไหนจะอยู่ฐาน จริงๆก็เหมือนกันนะอยู่ฐานได้หมด นะ ก็ไงจะได้ จะเห็นได้ชัดอ่ะอย่างนี้นะกว้างๆก็ได้อ่ะ ปึ๊บ นี่นะ เหล็กเราก็ใช้อันนี้ นะอันสั้น นะสี่อัน แล้วก็เหมือนเดิมใส่นี่กัน แต่จริงวิธีแก้ปัญหาเราก็ใส่เนี่ยด้านหลัง แต่มันก็เห็นลายอยู่ดีก็ใส่โชว์ด้านข้างไปจบนะ นะฮะดูนี่ สวยงามสวยงามไอ้นั่นอะไรเห็นไหมมาดูอีกฝั่งนึง เนี่ยสวยงามกระดำกระด่าง <laughs> นี่นี่มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย กลุ้มใจ ด้านไหนหน้าหลังเหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จนะอีกห้าอันก็ได้สี่ชั้นนะเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลย ประกอบเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้สี่ห้าชั้นลายอาจจะขัดตาขัดหูไปหน่อยแต่ก็ทำไงได้นะสั่งมาแล้วก็ใช้งานไม่แค่วางของไม่ต้องซีเรียส นะ แต่จริงๆก็คืออย่างที่บอกอยากได้สีขาวมันจะได้จริงๆอยากได้สีไม้กับสีขาว แต่มันก็พอไม้ไม่มีอ่ะเราก็สั่งสีขาวมากะว่าเออให้มันเข้ากับผนังบ้านนะเพราะว่าทาห้องเป็นสีขาวนะ แล้วพอมันมาอย่างนี้ก็ จบหมา นะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะแล้วมันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะเข้า กับ background สั่งขาวได้ขาวลายมานะเนี่ยเสียดายเลยดูกลายเป็นเขียวเลยสวยเลยเหมือนอะไรด่างๆติดผนังแต่ก็เอา ก็ประมาณนี้แล้วก็ ค่อยเอา ของนะ ก็จัดไปตามชั้นนี่แหละ ก็น่าจะเอาของไอ้พวกที่มันรกๆขึ้นไปกองกองกองให้มันหมดไม่รู้รับน้ำหนักได้ป่ะแต่ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้อยู่นะ นะโอเค แล้วก็จัดกันเลย